เฮ้ยโยสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนเลยวันนี้อยู่ผมโบทและอยู่กับ
ครับ นี่ครับ เฮ้
เฮ้อะไรล่ะอยู่กับใครล่ะ
เฮ้
แนะนำตัวสิ
ไม่
แนะนำตัวเร็ว ไม่ต้องมามุงไม่เลยแนะนำตัวเร็ว
คนน่ารักไง
คนน่ารักใครวะ ใครวะคนน่ารัก
ได้
เอาก็แนะนำตัวชื่ออะไรนามเสียง เรียงนามมาจากไหน เอ้ยอย่าตายแล้วโอ้โห แล้วก็อยู่กับอินนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมวันนี้เราจะมาสร้างบ้านให้เสร็จๆไป นะ
ตัดไม้มาให้แล้วอยู่ในกล่อง
ได้เลยทำดีอีหนู
หนู โยนเนื้อไว้ให้ก็ไม่เก็บงอน
เนื้ออยู่ไหนวะ เนื้อเจ้าอยู่ใส ข้าจะกินเนื้อเจ้า โหบานเลย
เห็นไหมน่ะโยนที่พื้นน่ะ
ดีมาก เห็นแล้วเห็นแล้ว เจ้าทำดี นี่คือเรืออับปาง นะครับท่านผู้ชม
ไหนสมอเรือ
ใจเย็นๆนี่มันคือเรืออับปาง เรืออับปางแปลว่าอะไรอ้วน หาอ้วน
ไม่ต้องตอบ
เรืออับปางแปลว่าอะไร
เราไม่เล่นด้วย
เอ้า นี่สาระเนี่ย
ทำไมอ่ะ เอามีสาระเป็นด้วยเหรอ
เรือ
จริงเหรอเป็นมีสาระเป็นด้วยเหรอ
มีเด้
ไลลาออกไป
เรืออับปางคือเรือที่จมไปแล้วนั่นเองนะครับผมคือเรือล่มนะครับผมเขาเลยเรียกว่าเรืออับปาง
โอ้ มีสาระเป็นด้วย
ถ้าเรือจังไรจังไรเขาเรียกว่าเรืออับปีนะครับ
สาระหายหมดเลย
<laughs> เกือบละเกือบละ
เกือบจะดีอะ
<laughs> แต่ไม่ดีจะดีกว่า
มันจะดีกว่านี้ถ้าไม่มีอันต่อท้ายอะ
<laughs> ไอ้อับปีนะ แย่จัง แย่จังเลย นี่มันบ้านเลยชัดๆ
อ๋อเพิ่งรู้เหรอ
มาเว อะไรเธอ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  คุณแจ็คกับรถยืนข้างหน้าผม แล้วก็ร้องเพลงไททานิก We are the champion มาเว ไม่ใช่เลย
อืม ปิดเพลงหรอ
ปิดเพลงถูกต้อง เอามาเพลงมันดังวะ เฮ้ย เฮ้ย
ตัวเองเองเปิดปิดเพลงในนี้นะแต่พอในคลิปนะไม่ได้ยินเสียงเพลง
ตัวเอง ไม่
Minecraft เสียงใน Minecraft เลย
เพลงไหมครับเสียงมันออกจากคอมตัวเองปะ ใช่ไหม ไอ้อ้วนเสียงมันออกจากคอมตัวเองอะ น่ะใช่ใช่แน่นอน ใช่แน่นอนครับผมก็หาไปเถอะแล้วก็ว่าเรา
ใช่ตัวเองชอบค่ะ
เสียงไมค์ครับตัวเองแม่งเข้าเรียนคอมเขาอะ
สมควร สมน้ำหน้า
ผมน้ำหน้าอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวเสียงซอมบี้จังเหรอ
อ่ะอันนี้ไม่ใช่จากเครื่องเขาแหละ
โหยหลอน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  มันหลอนจริงๆเลยครับ
เขียดตัดต้นใหญ่เว้ย
ไม้หมดกล่องกับตัวเอง
อืม
ไม้หมดกล่องแล้ว
มันหมดกล่องแล้ว เหรอ
หมดกล่องแล้ว พูดเล่น
เหรอหรืออะไร
หมดพูดเล่น หมดกล่องก็บ้าดิโหเยอะขนาดนี้
เลว
ตัดมานี่แบบ จะสร้างบ้านกี่หลัง ถามหน่อย
ทำไมต้อง ทำไมต้องตอบ
เฮ้ย เว้ยผมแคสเกมคนเดียวครับทุกคน ถามเลยแฟนแม่งก็ไม่ตอบ
เออไม่ตอบ
เจ้าจะตอบดีๆเจ้าจะตอบด้วยน้ำตา
ทำไมต้องตอบจะทำอะไรฮะ จะทำอะไรได้ฮะ
เปล่าไม่มีหรอก
เอ๋ถ้า พูดดีที่แท้ก็กลัว
การที่ผู้ชายกลัวแฟนนะครับทุกคนไม่ใช่เรื่องแปลกครับ นะครับจะได้ไม่ต้องมานั่งทะเลาะนะครับจะได้ไม่ต้องมานู่นมานี่นะครับผมยอมอะไรได้ก็ยอมไปครับ
ต้องโดนตีหลังสักทีหนึ่ง สุดท้ายก็แล้วก็เก็บไว้มาชี้ที่หลัง ใช่ไหม
เก็บกด เขาจะฆ่าเจ้า เลยกินห่วง
บ่นอะไรวะ
รู้จักหนังจีนเหรอ เลยกินห่วง
ไม่ดูหนังจีน
ข้า เจ้าข้าพ่อข้า
เฮ้ย
เหนื่อยเลยเหนื่อยใจแล้วสิเขารู้ แฮะ บ้านนี่สวยจริงเลย ใครออกแบบเนี่ยสุดยอด ไม่มี ที่เทียบติด ใครออกแบบนะ นี่มันไม่ใช่เรือลูฟี่นะครับ นี่มันเรือ โอ้ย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  โอ้ย ไหนดูหน่อยนี่ hardcore จริงไหม นี่มัน hardcore จริงมัน
ไม่รู้
ชิลมากเลยอ่ะไม่กลัวสิ่งอื่นใดสมัยก่อนนี่ hardcore เล่นเลยต้องกลัวนะแบบโคตรกลัวเลยแบบ โอ้โห
แอปเปิล19อันแล้วอะโคตรเยอะเลย
ผมว่า part นี้บ้านก็ไม่เสร็จ
อ่ะเสียตัดไม่หมดเหรอ
1 2 3พอนี้พอ1 2 3 1 2หมดเฉยเลย 1 2 3ไหนโดดลงน้ำจะไม่เจ็บ โดดลงน้ำมาเจอซอมบี้จบเลย ชีวิต อันสดใส นี่ เนี่ยมันจะได้อย่างนี้ฮะนี่ เรือ สวยงามสวยงาม ชมหน่อยดิว่าชมหน่อยดิ ชมหน่อยชมหน่อย
ชมได้ไงยังไม่เห็น
กำ
อ้าวทอดหมด
เนี่ยเรือต้องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ พร้อมกับไม้ที่ต้องเยอะขึ้นเรื่อยๆ นี่ นี่ ปึ๊บ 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 น้ำท่วมนี่บอกเลยบ้านเราอ้วนน้ำท่วมปั๊บเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย จริงๆ
อืม
น้ำท่วมนี่ออกเรือได้เลย
จ้ะ
นี่ครับ เรือใหญ่เรือเริ่มใหญ่ครับบ้านเริ่มใหญ่แล้ว อ๋อ
มืด
โอ้ยคันหน้าจัง นี่ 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 นี
มืดแล่้ว
นี่สวยงามครับ
สตีฟมืดแล้ว ไม่ใช่สตีฟเลยใส่ด้วยสกิลสตีฟอะ
หนึ่ง หนึ่ง
เมื่อครับ ทำไมชอบเอาทำไมวะ ไหนฮะ คืออันหน้าก็มีก็ไม่หยิบอะแล้วมาทำให้มันแหว่งตรงกลางอะ
ตั้งแต่เดี๋ยวเขาใช้ไงเอาไปใช้เรื่อยๆ มานั่งก่อนแล้ว ตัวเองเนื้อมาฝาก เนื้อ ยังมีหน้าลุกมากินน้ำอีก เอาเหยียบอีกเอา นอน เร็ว ขำที่สะใจมาก นี่ออกดูเรือก่อนออกดูเรือก่อน โอ้โหเรือเนี่ย นี่มันไททานิกชัดๆ อ้วนนี่มันไททานิกชัดๆ หมาดีดหมาดีด
ลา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 
ลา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 ลีลา
อย่าเด้อ
โอเคผมไอ้นี้แค่นี้พอละนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราทำนี่เลย
เขียดสร้างอะดิ
แค่นี้ก็ใหญ่พอแล้ว
ก็ใครสร้างใหญ่วะ เดี๋ยวเดี๋ยวคือบ้านชั้นเดียวเหรอคะ
บ้านสองชั้น
แล้วเนี่ยขึ้นมามีแค่นี้
เออ
เพื่อ
บัวก็ทำบันไดขึ้นมาเลยทำบันไดขึ้นเนี่ย
ลืมอะ พันเลย
เอาอะไรวะ สองรักฉันรับไม่ไหว ทิ้งไปเหลือเกินจะมีใครสักคนบ้างไหม เดส ค่อยๆวางอย่างพิถีพิถันนะผม นี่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  นี่ นี่
มีแต่ลาทั้งนั้นเลย อ๋อตรงนี้ก็เป็นน้ำ เจอหมู พร้อมกับป่าไม้ขาว เดินมาสุดเลย
ผมเกลียดเสียงเพลงใน Minecraft มากๆ
ไม้ขาวทั้งนั้นเลยอยากใจไม้ขาวสร้างบ้าน
สร้างบ้านใหม่เหรอ
เปล่า
นี่ครับทุกคน เหนื่อยล้าเต็มทีถ้าพวกผมเงียบไปนี่ไม่ต้องกลัวเลยนะครับเหนื่อยล้าเต็มที สร้างมาตั้งนาน
เหนื่อยเหรอ
กับคำว่าบ้านนั้นเมื่อไหร จะเสร็จ
ไปบ้าน
นี่ hardcore ต้องอลังการไว้ก่อนไงตัวเอง ต้องอลังการกับซีรีส์อื่น
ซีรีส์อื่นเล่นไม่ได้อะคอม ไม่ได้อะเซ็งอะ
คอมบ่ไหว
มันจะเล่น เล่นไม่ได้อะทำไงอะ
นี่ครับบันได
ดูดิวัว
สวัสดีเจ้าวัว
โอ้ เธอรู้ป่าไว้ที่เป็นอ่ะ แต่เดี๋ยวจะถาตรงนี้ให้หมด
โอเค โอ้ตกใจผีใส่ ผีชุดโครงกระดูก เดี๋ยวจะไปลองเกี่ยวกับผีแม่งมาหลบแดดตรงบ้านเราตัวเอง
อืม ฆ่ามัน
ดาบอยู่ไหน หลงปิง เฮ้ยจะตายเฮ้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 ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงโอ้โหโอ้โหสีหลอดลืมไปว่า hardcore โอ้โหโอ้โหเอาเนื้อไปตีมัน มองหน้า skeleton จะบวกปะล่ะ บวกได้นะเพื่อน เดี๋ยวรอเลือดเต็มก่อนเดี๋ยวรอเลือดเต็มก่อนไม่ไหว แม่งมาหลบแดดตรงบ้านเฉยเลย ออริโนสเกล ไปเลย Sword Art Online ใครไปดู Sword Art แล้วบ้างครับ นะหนุกมาก
ไม่มีค่ะ
อ้วนไม่ได้ติ่ง เขาติ่งไง
แล้วว่าไง
โอ้ยอีกแล้วโอ้โหอุ้ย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 เหลือสามรถ เฮ้ยทำไมเอาเนื้อมาตีบ่อยจังวะ ยากครับ ดักมีธนูยิงมันจังเลย ผมนี่จะตายเอาอยู่แล้ว อ้วนโชว์ดิโชว์ความแข็งแกร่งนี่ หน้าบ้าน เอาเข้ามาทำไมอ่ะ เอามาทำอะไรแล้ว
อะไร
skeleton โอ้โหเกือบตายถ้าลงเหมืองไปนี่คอหักนะเนี่ย ชุดเหล็กชุดเหล็กชุดเหล็กด่วน ชุดเหล็กชุดเหล็กชุดเหล็กทำให้แฟนก่อน อ้วนเหล็กเผายัง
เปิดกล่องดูสิวะ
อ้วนรองเท้า แขนขา ว่าใส่ของเนี่ย อ่ะ หมดแล้วเหล็ก อ๋อชิบหายแล้วเหล็ก นี่8 อันอ้วนขุดได้เมื่อกี่อันนะ อ๋อ เอามาทำให้มาตัวเอง อ้วนขาดกางเกงใช่ไหม เอาไป นี่เดี๋ยวดับด้วยตัวเองดับด้วย
ดาบหินก็ได้เลย
ต้อง เนี่ยดาบเหล็กก็ดีได้ฟันแรงๆมันเสี่ยงให้ตัวเองไม่ตาย เปอร์เซ็นต์ไม่ตายสูง
นั่นขอทดสอบดาบหน่อย
ตัวเองอย่าเลย เขาตายนะ จบเลยนะซีรีส์นี้ที่ทำมากัน จบเลย โอเคครับเดี๋ยวผมว่าผมต้อง ไปตักน้ำ
ตรงแถวที่เขาตัดไม้เขาเจอเหมืองอ่ะ
ระวังระวัง เก็บทีเดียวเราค่อยปลูกทีเดียวไหมจะได้แบบ มานั่งเก็บทีเดียวเลยไม่ต้องมานั่งอย่างเงี้ยตัวเองเอาปะ รอให้อื่นโตก่อนแล้วค่อยมาปลูก นี่โคตรสมาธินะครับ โอเค ที่เหลือครับรอมันเหลืองก่อน รอมันเหลืองให้หมดก่อนแล้วค่อยมาตีอีกรอบหนึ่ง ผักสวนครัว อย่างเยอะ มีแครอทไหมบ้านเราไม่มีแครอทหรอ
บ้านไม่มีหลังคา
เนี่ยหลังคา
บอกให้จะปักถี่ขนาดนี้
เนี่ยหลังคาบ้าน
แล้วจะขึ้นทำอะไรขึ้นทำไม
นี่ไงนี่เดี๋ยวปลูกผักได้ข้างบนแล้วก็เดี๋ยวทำหลังคาให้ใจเย็นๆเรือมันไม่จบสิ้นแค่นี้อ้วน
ไม่ต้องปักถี่ขนาดนั้นก็ได้มั้งเปลืองไฟ
ไม่เป็นไรหรอกปักไว้
ปักถี่แต่ ดู
เราเอาไว้เด็ด
ฝั่งหนึ่งปักถี่ฝั่งหนึ่งปักไม่ถี่เออดีเนาะ
<laughs> อึก สะอึกเลยเราเอาไว้เดทกันเนี่ย
ถามว่าเราปลูกผักได้หรอมีนะมีถังน้ำมั้หรอ
มี
เทน้ำมามันก็ร่วงมาถึงข้างล่างนะ
ไม่ล่วง ว่างกลางคืนว่ายังไปหาของอีกเหรอเนี่ย เฮ้ยจะโหดไปไหนวะ
อะไร
อยู่ไหนเนี่ย
ไม่เห็นเหรอ
นอนอยู่โอ้โหนอนรอเลย ไปครับ ประตูนอน ฟรี โอ้ย เดี๋ยวเขาขอทำน้ำ infinity หน่อยตัวเองไว้ในบ้าน น้ำ infinity นะ
ดีไปตัวเองก็ไม่เจ็บเพราะไม่มีความรู้สึก
ถุย
ไปลงเมืองแถวต้นไม้เหรอ
อันนี้ถังน้ำบ้านเราเนี่ย
ไปทำไปในบ้านอะนะ
ไว้อาบน้ำไงขัดขี้ไคล
ไปหาทำห้องส่วนตัวดีกว่าไหม
โอเค ยุคนี้มันยุคประหยัดตัวเองอะไรใช้ได้ก็ใช้ไป มันคือยุคว่าประหยัดอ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 ัด
โอ้
You was down.
ขี้เกียจวิ่งขึ้นลงครับขอทำ night facility ไว้ข้างบนก่อน
เมืองโคตรใหญ่
กลัวตัวเองจะตายอะไรไม่ใช่อะไร นี่ farmer ปลูกข้าวบนบ้านไม่มีอะไรเท่กว่านี้แล้ว นี่ ที่ขุดทรายไม่มีครับ น้องสาวครับ วันนี้ว่างไหมครับ
อื้อหือ
นี่เสาเรือ โอ้ยเหลือสองหัวใจ อุ้ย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 เจ็บ
ทำอะไร
ต่อไปสูงต่อไปสองอีกสองบล็อกนี่ผมตายเลยนะครับ โอ้โหเกือบเลยเขาเมื่อกี้เขาต่อเพื่อทำเสาเรือตัวเองแล้วโดดลงน้ำโดดไปลงน้ำไง โอเคผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะผมก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะฮะ เพื่อติดตามคลิปใหม่ทุกวันนะครับเดี๋ยว part หน้าเรามาดูว่าผมว่า Minecraft hardcore ของผมกับอินเนี่ย จะเป็นยังไง โอเคผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าผมสำหรับวันนี้จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีอ่ะน้องเร็วๆ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย